ัสดีค่ะดีนี้เด้อเฉียมมาสาวนี่สินตรงไายสเกเบียวาสาววนะเลยเนาะสามยนังอาเซกุลับพับยามาพิบาร์เลยเนาะเฉียมมาเนี่ยดูดูไล่สูจิเมเนาะทำงานทำงานเอเลเลวตีพี่ทำงานอะไรคะพี่ทำงานอะไรคะสวีิอากูปอะอเลเลวดาเลเคย ทำงานที่นี่นานหรือยังคะเคยทำงานที่นี่นานหรือยังคะสวีที่มาอะเลอเลบูดาจาวิลาบอกเนาะงานหนักไหมคะพี่งานหนักไหมคะพี่บอกเนาะอะเลปิงแบรลาบอกเนาะงานพี่เกี่ยวกับอะไรคะงานพี่ เกี่ยวกับอะไรคะอากูอลเลว์ก้านนปาเนปาเตเลบอเนาะหนูกำลังหางานทำอยู่คะ่ะหนูกำลังหางานทำอยู่คะ่ะส่วนนี้ตอนนี้อลเลกชาเนียบอเนาะมีงานให้ทำอะไรบ้างคะมีงานให้ทำอะไรบ้างคะส่วนี้ปะอลเลก์ดีเนียเลวลุย่าเลยบอเนาะ พี่ทำงานที่นี่ประจำไหมคะพี่ทำงานที่นี่ประจำไหมคะสิอากูติไอเล่อเมเล่ดาลาบ์เนาะน้องทำงานที่นี่สิงานที่นี่สบายน้องทำงานที่นี่สิงานที่นี่สบายส่วนนี้แอนยีมาดีมาไอเล่โลกบาราอีซีเบวเนาะหนูไม่อยาก หางานใหม่อ่ะพี่หนูไม่อยากหางานใหม่อ่ะพี่สิ่งนี้แต่มีอารมณ์อติมัชฌาชินดอบัวเนาะอิรูสิ่งนี้สามยาังอาเซนดีก็จะรด์เอกสารเอกสารสุดากะสายเวส่าแดนน้องมีเอกสารครบไหมน้องมีเอกสารครบไหมสิ่งนี้ นิมาสายยาสรได้พี่ส่งลาบอเนาะเอกสารต้องครบนะน้องเอกสารต้องครบนะน้องสิีสายยาสรไน้พี่ส่งยามเนี่ยเนาะน้องมีเอกสารอะไรบ้างน้องมีเอกสารอะไรบ้างสิ่นี้ิมาภาษายาสรดเนชิแลเอกสารโตจริงอยู่ไหน เอกสารตัวจริงอยู่ไหนสิมูเยสายสายแดงกะเบมาเลว่ะเนาะมีสำเนาไหมมีสำนสสสเนาไหมสิก็พีสายยชิลาว่ะเนาะไปถ่ายเอกสารมาก่อนนะไปถ่ายเอกสารมาก่อนนะสนิก็บีตเาเรวไลอองเนาะถ้ามีเอกสารอ่ะถ้าเอกสารไม่ครบอ่า ดา,าสมัครรูปยี่ยาแม่นะดาเชียมายืมมาเนี่ยนะดาเรียบยี่พี่นะสมัครงานไม่ได้เวเนะาะถ้าเอกสารไม่ครบสมัครงานไม่ได้สาย,ยะสายแม่พี่ส่งอีกบ่เนาะอ้เรื่องเจ้าย่าบเนาะเจ้านายครับหนูขอเอกสารหน่อยครับเจ้านายครับหนู ขอเอกสารหน่อยครับสิ่งนี้แต่ที่ยาจันโอสายสาส์นะดาวน์ชิมาเลยวนะเนาะเอกสารอะไรเอกสารอะไรสิ่งนี้ป้าไซยาสา์แดนล่เคยให้เอกสารไว้ไม่ใช่หรอเอาไว้เอาไปไว้ไหนเคยให้เอกสารไว้ไม่ใช่หรอเอาไปไว้ไหนสิ่งนี้สายสาส์แดนปีบู่เด่มาลาเปมาตัวทาเล่ไอรูอตบบนะบัวเนาะ สามีนงงางคะเสียตรงหมู่จ้าเด,ด้อชื่อชื่อสุดาคะนามเมคุณชื่ออะไรคะคุณชื่ออะไรคะส่วนนี้นามเมิบลุโคอเลกเนาะพี่ชายอ่าพี่ชายเธอชื่ออะไรคะชายกาัลโชอายโยเนเทียมเนาะสเลอาเทเบียมเนาะเสียมายีมันพี่ชาย ที่ชายเธอชื่ออะไรคะนี่อากูนาเมาะนะเป็นลูคอแลกพ่อแม่เธอชื่ออะไรคะพ่อแม่เธอชื่ออะไรคะสิ่งนี้อภีมีนาเมาะเป็นลูคอแล่ย่งี้ตั้งชื่อให้ลูกสาวหรือ,อยังคะตั้งชืง่อให้ลูกสาวหรือยังคะสิ่งนี้แต่มีเรือกนาเมะ w v i ล a ยังไม่ได้ตั้งให้เลย ยังไม่ได้ตั้งให้เหลี่ยสุ่มยมาได้ยาดีกว่าเนาะทำไมตั้งชื่อเหมือนกันอะทำไมตั้งชื่อเหมือนกันคะสวงนี้ป้ารุ Trans ่นนามิดูดูได้ปีด่าเลวเนาะชื่อเธออะไปสามกับคนอื่นชื่อเธออะไปสามกับคนอื่นสวยนี้นี่นามิกะตุมย่าดีเนะเอ,อ่อตุมย่า,านามิเนยดูนี่ได้เนาะ สามเนียงอะเซรีกาจาเด้อมาจากไหนมาจากไหนสิเบกาลาดาเลมาจากที่อื่นมาจากที่อื่นส่วนนี้ตักนี้แต่ชา้าเนียาการิลาดาบอกเนาะจากไหนจากไหนสิเบกาเลาาะนะ่บอกเนาะเขามาจากประเทศเมียนมาครับเขามาจาก ประเทศเมียนมาครับอย่างนี้ตัวยามาบ,บ,าบีกะลาลาบะผมมาจากบ้านครับผมมาจากบ้านครับอย่างนี้จะนอนเองาลาดาบะเนาะฉันมาจากที่ทำงานค่ะฉันมาจากที่ทำงานค่ะอย่างนี้จะมาอเลเทกาลาดาบาะเนาะผมมาจากบ้านเพื่อนครับผมมาจาก บ้านเพื่อนครับสิ่งนี้จะนวดเอาตรงนี้เจ๊เองการลาลก่นนอ,อ,กาากอนเน,นะออา,านนนะผมออกมาจากห้องน้ําครับก่อนเนาะด้ตะคาเว่พาไปเนาะผมออกมาจากห้องน้ําครับสิ่งนี้ จะนอกะเองดากะแถ่แหลาราบอนะคะโัเกนะคะ,คะ,คะนะถ้าวีดีโอเลยอนยายทติ่งบีมาโมุลุสีามายูดูใหมยอปี่มายอโอ้ฟอลโลเรทวเมมีนมี่ะ,ะคะปีเด,ดอร์ a ีอามิดีดอีวิวเลยไลค์แชร์เด้อบีจวันะคะขอบคุณนะคะสวัสดีค่ะ